สวัสดีค่ะ ดิฉันจันแก้วจันทิมา Project Director บริษัท ISS Consulting ประเทศไทยจำกัดค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ e-Tax e-Tax คืออะไร e-Tax เข้ามามีบทบาทในการดำเนินงาน หรือว่าในการทำธุรกรรมยุคดิจิตอลอย่างไรบ้าง มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า e-Tax Invoice หรือว่า e-Receipt คืออะไร e-Tax Invoice หรือ e-Receipt คือระบบภาษีที่สรรพากรได้พัฒนาขึ้น เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการสามารถจัดทำจัดส่ง และก็จัดเก็บภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากล และก็ถูกต้องตามประมวลกฎหมายของสรรพากร ทีนี้มาดูกันว่าสนับสนุนผู้ประกอบการยังไงได้บ้าง ในเรื่องของการจัดทำผู้ประกอบการสามารถจัดทำเอกสารใบกำกับภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้รับความน่าเชื่อถือด้วยระบบของการลงทะเบียน Digital Signature สนับสนุนในเรื่องของการจัดส่งข้อมูลให้กับทางผู้ซื้อหรือสรรพากรในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ สนับสนุนในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลอย่างน้อย 5 ปีตามประมวลกฎหมายที่ถูกต้องตามมาตรฐานของสรรพากรกำหนด สำหรับประโยชน์ของผู้ประกอบการที่เข้ามาอยู่ในระบบ e-Tax นะคะ ที่เห็นได้ชัดข้อ 1 ก็คือ จะลดต้นทุนในเรื่องของการดำเนินงาน ในเรื่องของการจัดทำเอกสาร จัดส่ง แล้วก็การจัดเก็บ รวมไปถึงลดพื้นที่ในการจัดเก็บเอกสาร เพราะเราเปลี่ยนเอกสารจาก Hard Copy มาเป็น Electronic File ข้อ 2 คือเพิ่มประสิทธิภาพในการสอบทานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพราะว่าข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เป็นข้อมูลที่เราเรียกว่า Single Source of Data ทุกหน่วยงานที่ใช้ข้อมูลร่วมกันจะเห็นเป็นไฟล์ข้อมูลเดียวกัน ข้อ 3 สะดวกสบายในเรื่องของการเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บ 5 ปีเราสามารถเรียกข้อมูลดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ